สวัสดีครับ Horajarn Channel มหาจันทร์พลังบวกร้อยล้านมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้จะนำเสนอเรื่องของชาวราศีพิจิก ช่วงระหว่างวันที่ 27 สิงหาคมถึง 25 กันยายน 65 นะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวดีอันแรกนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกกันเลยก็คือ ดาวราศีพิจิกในช่วงนี้ไม่มีดาวส่งผลลบเลยนะครับ แสดงว่าดาวที่ให้ผลบวกนั้นนะครับ เต็มไปหมดนั่นเองนะครับ ทั้งดาวศุกร์ราชาโชค ดาวพฤหัสเกษตร ดาวอังคารประราชาโชคนะครับ อีกด้วยนะครับ ถือว่านะครับดาวจิตใจนะครับของชาวราศีพิจิกเนี่ยมีความเข้มแข็งสูงมากๆนะครับ จิตใจสูงส่ง แม้เทพเทวายังมาอวยพรและให้กำลังใจแก่คุณอีกด้วยนะครับ แต่ทว่าชาวแมงป่องนะครับ ซึ่งรักสันโดษมากๆนะครับ บางคนเนี่ยแมงป่องบางคนเนี่ยอาจจะสามารถเข้าถึงสิ่งลี้ลับ เช่นพลังงานจากต่างมิติได้ดีอีกด้วยนะครับ พูดง่ายๆว่าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ ชาวพิจิกช่วงนี้หากเปลี่ยนแปลงจะดีมากๆนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้รับผลสำเร็จนั่นเอง มาดูในมุมการงานกันบ้าง มุมการงานสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะครับ แมงป่อง สามารถทำเงินเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของงานที่เกี่ยวกับอนาคตนะครับ การพยากรณ์ในศาสตร์ต่างๆนะครับ งานที่ดิวกับระดับรากหญ้าหรือดิวกับผู้มีปัญหานะครับ เรื่อง การหารายได้นะครับ มีปัญหาเรื่องรักนะครับ เรียกได้ว่าชื่อเสียงของคุณเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับเรื่องของการงานนะครับ เรียกได้ว่ากรรมเก่า ส่งผลแรงบวกมากๆนะครับ งานจากนี้ไปนะฮะจะรุ่งเรืองขึ้นอย่างก้าวกระโดดอย่างแน่นอนนะครับ อนาคตที่สดใส รอชาวแมงป่องอยู่นี่เองครับ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า คุณเจอทางสว่างของคุณแล้วนั่นเองนะครับ โดยความสำเร็จเรื่องการงานเนี่ยจะมาจากการสะสมเล็กสะสมน้อยนะครับด้วยกันนะครับ และค่อยๆต่อยอดจนเติบใหญ่จนเติบโตนั่นเองนะครับ ในมุมความรักเรื่องของหัวใจนะครับสำหรับชาวแมงป่อง ช่วงนี้หากจะคบใครก็ตามนะครับ ชาวแมงป่องก็หวังที่จะคบแบบยาวนานที่สุดนะครับ สร้างหลักสร้างฐานด้วยกันทั้งสองคนนะครับ และเติบโตรุ่งเรืองไปด้วยกันอีกนานเท่านานนั่นเองนะครับ แม้จะมีปัญหาในเรื่องของที่ว่า คือความแตกต่างทางวัฒนธรรม ความแตกต่างทางความเชื่อ ความแตกต่างทางเรื่องของศาสนานะครับ ทางภาษาที่เป็นปัญหาสำคัญมากๆนั่นเอง แต่ผมเชื่อนะครับว่าชาวแมงป่องที่มีจิตวิทยาสูงส่งนะครับ และ มีสัญชาตญาณในการปรับตัวในการเอาตัวรอดสูงทีเดียวนะครับ เรื่องความรักเรื่องแค่นี้นะครับ ชาวแมงป่องเอาตัวรอดได้อยู่แล้วนะครับ เรื่องของความรักชาวพิจิกเนี่ยถือว่าช่วงนี้ดีนะครับแต่ดีแบบต้องมีการปรับตัวเยอะ ปรับตัวที่จะเข้าใจในอีกฝ่ายหนึ่ง ปรับตัวที่จะ ให้อภัยในอีกฝ่ายหนึ่ง ปรับตัวที่จะอยู่ได้ด้วยความแตกต่างทางวัฒนธรรมนั่นเองมาดูในมุมการเงินของชาวพิจิกกันบ้างชาวแมงป่องนั้นนะครับมีจุดเก่งก็คือจุดแกร่งก็คือหาเงินจากการไปแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านชาวช่องได้เก่ง ปัญหาที่หมักหมมมานาน ทั้งแบบทราบสาเหตุและไม่ทราบสาเหตุ ชาวแมงป่องก็สามารถที่จะจัดการได้หมดนั่นเองนะครับหาเงินจากความเชื่อหาเงินจากสื่อออนไลน์ต่างๆหาเงินจากการขายหรือให้เช่าเครื่องรางของขลังเป็นต้น เรียกได้ว่าการเงินอาจจะออกแนวต้นร้ายแต่ปลายจะดีนะครับผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างสมประสงค์อีกด้วยนะครับ มุมตัวเลขนำโชคสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงเวลานี้ดาวเด่นก็ได้แก่เลข 9 เลข 3 และเลข 6 นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 27 สิงหาถึง 25 กันยายน 65 นะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ